สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูเด็ดครับ จากเจ้าของสวนผักหวานป่าทางตีนภูพู้นล่ะครับ ขวัญใจมหาชนมิสแกรนด์เมาเทนภูพานคำ เพิ่นแนะนำเมนูเด็ดครับ จากผักหวานป่าลองเฮ็ดเบิ่งเด้อว่าซั่นว่า เฮาก็เลยมาเฮ็ดเมนูเด็ดตามที่เพิ่นแนะนำครับ ส่วนประกอบก็คือยอดผักหวานป่าครับ เฮาล้างแล้วก็เฮาลงกระทะเลยครับ เป็นการหมกแบบคนเมือง <laughs> หมกสมัยใหม่ ถ้าหมกใส่ใบตองยิ่งดีครับ ล้างผักหวานป่าใส่ในกระทะ แล้วเฮาก็ซอยหอมลง หอมแดงนะครับ เฮาก็ใส่แจ่วบอง แล้วก็เอาไปค้างไฟครับ เพื่อให้ผักหวานเฮาสุก ผักหวานสุกแล้ว เฮาก็ชิมครับ โดยปกติแล้วก็สิบ่ได้ปรุงหยังครับ เพราะว่าแจ่วบองเพิ่นปรุงมาเรียบร้อยแล้ว รสชาติจัดจ้าน ได้รสชาติแจ่วบองอีสานบ้านเฮา แซ่บคักครับ ชิมเบิ่งแล้ว อร่อยเลียจานคือจั่งลาวว่าอีหลี ไปลองเบิ่งครับ หมกผักหวานป่าใส่แจ่วบองครับพี่น้องครับ